คันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกล คันบ่ไปฮ่ำเฮียนก็บ่มีความฮู้ คันมีความฮู้เต็มพุงเพียงปาก สอนเจ้าของบ่ได้ไผสิย้องว่าดี สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นสังคมที่มีนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้ ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของการเรียนรู้ มีนิสัยรักการเรียนรู้ตลอดชีวิต
งามงามนี่เขีย ผักก็งาม แม่เฮ็ดหยังแม่
แม่คั่วถั่วค่ะ ลูกขา มาซอยแม่ มาซอยแม่แน่ค่ะ
แม่ แม่ เสียงหยังแม่ คือม่วนแท้ นี่แม่
มึงดูลูก อุ้ย เสียงโปงลาง มันเป็นดนตรีประจำจังหวัดของกาฬสินธุ์ตั๊ว ม่วนม่วนม่วน
หนูคืออยากเรียนแท้แม่ เฮ็ดจั่งใดนี่
เบิ่ง แม่สิเว้าให้ฟัง การอยากเรียนอยากรู้ การเล่นโปงลางนี่บ่ยากจักเม็ด แม่เป็นอาสาสมัคร ศูนย์ สกล. อำเภอยางตลาด เพิ่นสิมีห้องสมุดเฉลิมราช การสอนเพิ่นมีปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญการสอนด้านดนตรี แม่เคยเป็นศิษย์เก่า เรียนมาแล้ว จบหลักสูตรนี้มาแล้ว ดีเยี่ยมมาก เดี๋ยวแม่สิแนะนำให้ลูกๆ พากันไปเด้อลูกเด้อ
จ้าแม่ จ้าแม่ เฮาไปเรียนบ่ ไปเรียนกันเนาะ ไป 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 ไป
จ้า จ้า
เธอว่าเสียงดนตรีโปงลางม่วนเนาะ
ม่วน ม่วน
เฮาเลยอยากไปเรียน
เฮาอยากไปคือกัน
เนาะ เฮาอยากเรียน เฮาอยากเป็นครูสอนดนตรีโปงลาง ไปบ่
ไป ไป ไป
ไป เฮามาไปปะ
ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้พัฒนารูปแบบการให้บริการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อการสร้างโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกที่ รู้ทุกเวลา เข้าถึงทุกคน สร้างโอกาสให้คนทุกช่วงวัยได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยมีนวัตกรรมและกระบวนการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่หลากหลาย ได้แก่ การให้บริการห้องสมุดในรูปแบบศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-learning Space แหล่งเรียนรู้ออนไลน์ Bite Size Learning
อันนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ Co-learning Space ของห้องสมุดของเรานะครับ ซึ่งในเนี้ยจะเป็นแหล่งเรียนรู้ Bite Size Learning นะครับ ซึ่งผู้เรียนหรือผู้ใช้บริการนะครับ สามารถสแกนโดยใช้โทรศัพท์ได้นะครับ ยังมี I Am a Book หนังสือมีชีวิตนะครับ เป็นหนังสือมนุษย์นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาไปเรียนรู้วิธีการเล่นดนตรีโปงลางนะครับ กับผู้รู้ปราชญ์ที่มีความชำนาญนะในการตีโปงลาง
ขอบคุณค่ะ
ครับผม เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กๆ เป็นไงครับ เป็นไง มานั่ง นั่ง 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 มาเบิ่ง มาเยี่ยมชมห้องสมุดบ่
ค่ะ
อ๋อ เป็นยังไง เป็นยังไง รู้จักอีหยังนี่
โปงลาง
โปงลางเนาะ โอ้ นี่คือเครื่องดนตรีประจำจังหวัดของเฮาชาวกาฬสินธุ์ โปงลางเลิศล้ำวัฒนธรรมผู้ไทยเนาะ อาจารย์เฟื่อง ฉายรัศมี เล่นเป็นบ่
ยังบ่เป็น
และนวัตกรรม I am a Book หนังสือมีชีวิต หรือห้องสมุดมนุษย์ มีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น ประเพณี วัฒนธรรมที่ล้ำค่าของชุมชน มาเป็นมุมฐานการเรียนรู้ เพื่อสร้างองค์ความรู้ให้เกิดจากการเรียนรู้ที่มีความหมายต่อชีวิต 5 ปีต่อมา เธอได้ศึกษาต่อระดับปริญญาตรีสาขาเอกดนตรี และจบการศึกษา จึงได้กลับมาเป็นครูเอกดนตรีที่ใฝ่ฝันไว้ในวันนั้น
โปงลางนี่มันสามารถสร้างชีวิตสร้างอนาคตของเฮาได้ นี่คือศิลปะรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษของเฮาถิ่มไว้ให้นะครับ เฮานำสิ่งดีๆ เหล่านี้ไปเสริมสร้างชีวิต ไปต่อยอดพัฒนา